ก็ปกติครับ ปกติ ไม่มีอาการอะไรก็ ตึงๆหน่อย ตอนนี้ก็ตึงๆนิดหน่อยแค่นั้นเอง ยังไม่รู้นะต้องรออีกระยะหนึ่ง
ทางโรงพยาบาลบางปะกอกสามของเรานะครับกำลังเปิดให้บริการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับเป็นวันแรกสำหรับผู้มีโรคประจำตัว แล้วก็ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับที่ลงทะเบียนผ่านทาง หมอพร้อม ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีผู้มารับบริการแล้วนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลของเราก็มีความพร้อมในการให้บริการนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการฉีดวัคซีนได้ตามวันเวลาที่เรานัดหมายกันไว้นะครับจนกระทั่งตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึง สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ก่อนนะครับ ถ้ามี เดือนกรกฎาคมเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับฉีดเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะคนที่คนที่หนึ่งเลยน้องๆก็น่ารักทุกท่านเลยค่ะ
ไม่มีอาการอะไรนะครับ
ไม่มีค่ะไม่มี เยี่ยมเลยทุกท่านน่ารักมากเลยค่ะขอขอบอกว่าน่ารักทุกท่านเลย นะคะ
บริการดีค่ะ ประชาชนจะได้อุ่นใจค่ะ โอเคเต็มร้อยเลยค่ะ วันนี้มารู้สึกดีมากเลยค่ะ
เราจะได้จะได้ไปบอกคน
ใช่ใช่จะได้แบบจะช่วยกันแบบไป
คนไข้ที่จะมาฉีด ไปบอกว่าฉีดแล้วโอเคดี
เป็น คนไข้ประกันสังคมของโรงพยาบาลบางปะกอกสามแล้วก็ได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลที่นี่ ด้วยดีมาตลอดวันนี้นะครับวันนี้มีการ ได้มาฉีด วัคซีนเพื่อป้องกัน การได้รับวัคซีนนี้มีผลดีกับการ การฉีดของท่านเองดีกว่าที่เราไม่ฉีดนะครับดีกว่าที่เราไม่ฉีด